เหตุแผ่นดินไหวเกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ 14:07 น.ค่ะ มีขนาด 4.5 จุดศูนย์กลางก็อยู่ในพื้นที่ตำบลแม่ปั๋งอำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ ที่ระดับความลึก 1 กิโลเมตรทำให้ประชาชนในหลายอำเภอรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนนี้ ทีมข่าวได้ออกสำรวจในพื้นที่ก็พบว่าประชาชนบางส่วนนั้นรู้สึกตกใจค่ะ แต่บางส่วนก็ไม่ได้รับรู้ถึงแรงสั่นไหวขณะที่อาคารสูงและคอนโดมิเนียมที่เคยได้รับความเสียหายจากแผ่นดินไหวในเมียนมาในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมายังอยู่ระหว่างการซ่อมแซมไม่สามารถเข้าพักอาศัยได้ ขณะที่นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้สั่งการให้อำเภอพร้าวและอำเภอข้างเคียงเข้าตรวจสอบความมั่นคงแข็งแรงของบ้านเรือนโครงสร้างพื้นฐานและก็เตรียมเจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือทันทีค่ะ เบื้องต้นมีรายงานว่าแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตและก็ยังไม่พบบ้านเรือนที่ได้รับผลกระทบ เช่นเดียวกับการตรวจสอบอาคารใหญ่ต่างๆและระบบโครงสร้างพื้นฐานเช่นท่าอากาศยานระบบขนส่งมวลชนระบบรางและเขื่อนใหญ่ๆก็ไม่ได้รับผลกระทบขณะที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้แจ้งข้อมูลแผ่นดินไหวผ่าน cell broadcast ไปยังพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ในเวลา 14:22 น.ค่ะ